สวัสดีครับ FC ทุกท่านเราก็ กำลังเดินทางตอนนี้มา ถึงเส้นนาแกแล้วนะ FC เดี๋ยวมา เดี๋ยวให้ FC ดูนะ ถนนนะท่านผู้ชม มันมืดมากเลยนะ FC
ตาเขามีแต่เปิดไฟนะขับรถฝนตก
ถึงขั้น ต้องเปิดไฟเลยนะ FC นี่ไฟถนนติด มันมืดถึงขั้นไฟถนนมันติดเลยนะ FC คือตอนนี้เรากำลังเดินทางไปมุกดาหารนะท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วทีนี้นะครับ ระหว่างเดินทางฝนตกตลอดเส้นทางเลยนะ FC ทุกท่านนะ
เฮ้ยเขาเปิดไฟเลี้ยวระวัง
ฝนตกตลอดเส้นทางเลยนะครับ มันมืดเนาะมืดมากเลยวันนี้ มืดเหมือนฝนจะตกหนักเลยนะ FC ตอนนี้ฝนตกรินๆนะท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับเราก็ไปเรื่อยๆนะ ก็เมื่อกี้ ตรงเมื่อกี้นะมันมืดหนักเลยนะ FC เมื่อกี้นี่มืดโอ้น่าจะหนักอยู่ ฝนตกไม่แรงนะตกรินไปเรื่อยๆนะ FC ตกรินนะฮะ ตอนนี้อยู่อำเภอนาแก
ตาระวังเขาทำถนนนะเห็นไหมรถเขาเปิดไฟเลี้ยวให้เขาเลี้ยวมาเลนนี้ก่อนเขาทำถนน
ตอนนี้ก็รถ10 ล้อนะ FC
รถน้ำมัน
โอ้มันเหลืออยู่เลนเดียวนี่หว่า
ก็หมายว่าเขาทำถนน
เราแซงไม่ได้นะ FC ท่านนะ มันเหลืออยู่เลนเดียว มันต้องค่อยๆตามตูดกันไป ตรงนี้เขาทำสะพานเนาะ เขาทำถนนด้วยนะมั้งนี่ ว่าปกติมันจะมีอีกเลนหนึ่งนะ FC ท่านนะแต่ว่า น่าจะไปไม่ได้น่าจะต้องตามตูดกันแบบนี้นะ FC ฝนก็ตกหนักนะ ครับตกตลอดเส้นทางนะ FC ตกอยู่อย่างนี้นะ โอ้ อุปสรรคนะ FC ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ นะครับ ทีมสี่สหายนะ เมื่อวานก็พิสูจน์ไป1 วัน เมื่อวานกะว่าฝนตกแล้วจะทำให้ทีมสี่สหายไม่สามารถไปมอบสิ่งของ ช่วยเหลือบ้าน8 หลังได้สุดท้าย พวกเราทำได้นะ FC ก็คือ สามารถไปมอบ ข้าวสารได้นะครับโดยไม่มีอุปสรรค นะแค่ฝนตกนะไม่เป็นอุปสรรคอะไร ช่างพงไปโน่นแล้วนะ FC ผมก็ไม่สามารถตามช่างพงได้ เนื่องจากมันติดรถ10 ล้อนะฮะ เดี๋ยวรอให้มันแซงได้ก่อนค่อยแซงแล้วก็ตามช่างพงไป น่าจะได้แล้วนะ FC ตรงนี้ น่าจะได้นะ FC นะ ก็มาถึงเส้นนาแกแล้วนะ FC ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ นะครับ อุปสรรค
ฝนตกแรงเลยตอนนี้น่ะ
นะครับ แค่นี้ใน FC ไม่เป็นไรนะครับ เราเดินทางกันต่อนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ